ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ตะไนหวยราดครับ มื้อนี้มารายงานตัวกับพี่น้องครับผม ค่ำค่ำมืดมืดครับผม ประมาณทุ่มหนึ่งครับ มื้อนี้ว่าจะพาพี่น้องมาเก็บหอยเชอรี่ไปลาบครับ เขาเจ้าบอกว่าบอกหอยเชอรี่มันขึ้นย่ำมันขึ้นครับผม เออก็เลยสิพาก็เลยสิพาพี่น้องมาเก็บครับ เดี๋ยวสิไปลุ้นกันว่าจะได้บอกหอยเชอรี่ไปลาบบ่ครับ เพื่อนบอกว่าหลายครับผม ผู้เขาเจ้ามาก่อนนะ แต่ว่าเขาเจ้าไปเบิดหรือยังบ่รู้ครับ ติดตามพี่น้องมา มันมืดอย่าให้เบิ่งไฟดูไหล มันมองไม่เห็นครับผม ไป ติดตามครับผม ผู้ใดดังไฟพุ่น มีคนดังกอดังไฟอยู่หน้าผมครับผม พี่น้อง ผู้เห็นแต่ไฟหน่อยๆอยู่ครับ พุ่น รีรีรีอยู่พุ่นครับผม ไป อุปกรณ์อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยว โอ้โอ้ กระสอบนี่แหละครับเนี่ยเสียไปใส่ครับผม บ่หลายดอกเอาเต็มนี่ก็พอครับ <laughs> ขันได้เต็มนี่อีหลีบ่ครับผม <laughs> ไอ้โทรบอกผู้ใหญ่บ้านมาหับเลยครับผม <laughs> ไป ลุยพี่น้องลุยติดตามครับผม เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ อันนี้อยู่ในห้วยบางหันอยู่ให้หน้าครับ โอ้นี่ครับผม ลูกใหญ่อีหลีครับพี่น้อง อยู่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 ในห้วยลูกใหญ่ก็อีหลีครับนี่ นี่ครับผมนี่นี่เห็นบ่นี่มันกำลังสิปล่อยตัวมันก็สลาดครับผม เห็นไฟมันสิปล่อยตัวลงไปให้กันครับผมนี่ อันนี้ลูกใหญ่ครับผม ไป อย่างตัวครับอยู่ในอยู่เดี๋ยวต้องคอยไปเก็บเอาในให้หน้าครับผม เขาสิเก็บอยู่ในห้วยก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าในห้วยนี่มันสิลูกใหญ่กอครับ ไปติดตามพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผม นี่พ่ออีกแล้วครับ พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วนี่ นี่ ควายไปเบิ้งครับผม อึ๊บ เออ เออลูกน้อยแต่ลูกนี่ นี่ก็แม่นครับน้อยก็เอา ไปเรียกเอาครับผม ไปเรียกเอาครับ จะไปกวนเลยครับผมน้อยไง เผื่อมันบ่มีลูกไงครับ กินแตะลูกน้อยก็ได้คันบ่มีลูกไง ไปพี่น้องไปเรื่อยๆครับผม โอ้พี่น้องพี่น้องพอแล้วครับผมนี่ลูกสีไงครับเออ เพิ่นเห็นไฟมันสิว่างตู่เลยนี่ครับผม แม่งเข้าปาก แม่งครับเอาเห็นแล้วครับผม อันมันมองเห็นไฟนี่มันสิว่างตัวลงไปได้ครับ นี่นี่นี่เห็นอีกแล้วครับนี่เห็นป่ะครับผม นี่ จัดไปครับผมจัดไป เต็มกระสอบกับพ่อครับ <laughs> เออ แม่นบ่นั่น แม่นอยู่จักสิลูกใหญ่ลูกน้อยครับเห็นแวบๆไปครับผม อึ๊บ โอ้ย ลูกบ่ใหญ่ครับผมเอาคือก็ พี่น้องครับผมตัวนี้สีใหญ่ๆครับ นี่นี่ อึ๊บนี่ ใหญ่ครับผมใหญ่เลย ไม่ยังนี่ก็คือบอกว่าจะดีเนี่ย โอ้ยบ่แม่นครับ โอ้ยแม่งก็หลายอุบาท เขาปากคน อยากได้แต่ลูกใหญ่ๆนะครับผมเออก็ได้สิโอ้ น้องเห็นแสงไฟมันจะปล่อยขวางลงเลยครับผมเอาท่านกับท่านเอาบ่ท่านกับ จมลงไปเลยครับพี่น้อง มันฉลาดเพราะมันครับ อึ๊บนี่ลูกน้อยๆเอาไปก่อน อึ๊บโอ้ลูกนี้ใหญ่ลูกนี้ใหญ่ ได้ยังสี่จักยี่สิบลูกนี่พอเลยครับผม เออนี่ ใหญ่เลย ลูกเล็กแท้ปีนี้เนาะ ใส่ โอ้ยคือตัวน้อยเนี่ย หน่อยอยู่หน่อยอยู่นี่ พอเอาอยู่เออท่านนั้นพอดี นี่ โอ้เห็นมันมันจะปล่อยตัวเห็นบ่ มัน เออดีครับผมมีคนมาหาซอยครับนั่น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 พอจอไฟปุ๊บปล่อยตัวเลยเนี่ย ปล่อยแล้วครับผมปล่อยแล้วอันนี้กำลังโค้มกันครับ อึ๊บนี่ได้สองตัวเลย ที่เดียวครับผม ใส่ละใส่อีกนี่นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ เนาะตัวนี้ก็ใหญ่ครับผม ปั๊บนี่ อะไรอีกเมื่อกี้นี่ กลับมาเอาพี่อีกครับผม นี่กินง่ายๆครับ จับทำเป็นได้เลยครับผมไม่มีดิน <laughs> จมจมจม โอ้ย รู้ดีแท้ เห็นแสงไฟมันจมลงไปแล้วด้วยครับผม สองตัวตัวเดียวสองสองตัวครับสองตัวโอ้ยโมเมนตัวเดียว ตัวใหญ่ครับผมนี่ อันใดเอฟซีจักยี่สิบตัวโอ้ย สุดยอดครับผม เรื่อยๆไปเรื่อยๆ พอไข่ครับผมพอไข่ตรงนี้ตัวครับ นี่นี่เอาคุยตัวหน่อยเนี่ย ไข่ครับผม ไข่มัน อันนั้นแม่นมันเนาะผมว่าแม่นแท้เลยครับอยู่ไกลนี่ เห็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลืองเหลืองนี่ครับ โอ้น้ำขึ้นเลิกแท้เลิกก็ต้องตามเดียวครับผม มันได้มาแล้วนี่ ไปอีกตัวนึงได้อีกอีกอีกครับผมน้ำน้ำลึก สองอันเลยครับอยู่ใกล้ๆกันครับผม รู้สึกว่าลงมาลึกแล้วก็เสียวครับ <laughs> ถอยขึ้นไปก่อน <laughs> อันตรายครับผม มันจะปลาหยา นี่ ไงๆครับตัวนี้ไงครับผม โอ้ ทีมตัวครับสองตัว นี่ นี่ อึ๊บ นี่สมควรสมควร น้องย่างไปครับผมอุ้ยลึกอีหลี ลึกแต่ก็เอามันตัวใหญ่ครับผม อึ๊บอุ้ยลึกอีหลีครับผม พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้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  เกี่ยวพ่ท่านครับผม ว่ายตัวขึ้นกันครับ โอ้ แต่ว่าลูกใหญ่ครับผมลูกนี่ บักใหญ่บักใหญ่อีกแล้วครับผม อีบักใหญ่บักใหญ่อึ๊บ นี่ก็ใหญ่คือกันครับ อึ๊บ เออ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ลูกนี้ลูกบักใหญ่คือกัน ใหญ่เลยครับผมตัวนี้มึงเอา อึ๊บสี่โอ้โอ้โอ้หลุดมือครับ ไป เรื่อยๆครับผม ใกล้จะรอบแล้ว โอ้จะล้มล้ม อึ๊บ อยู่น้ำให้หน้าครับผมน้ำตื้นๆพี่น้องนี่คือกันนะครับนี่ลูกใหญ่ก็มีครับอึ๊บ อยู่ให้หน้าครับผมพี่น้อง กะพ่อได้จับอยู่นี่ผมว่านี่ อึ๊บ นี่ครับ หาเรียกเอาตัวที่ใกล้ๆครับผม นี่ก็กับตัวใหญ่อยู่ครับมันนี่ เออ พ่อรุ่นพ่อรุ่นครับผม น้ำย่อยหน้าม้วนแห้งครับอ้าวรุดมือ <laughs> รุดไปใช่ล่ะ น้ำย่อยหน้าม้วนแห้งครับ ปีนี้หอยมันตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มันสิน้อย อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้นี่ใหญ่พร้อมครับผม นี่ อ๋อ นี่กิ่งไปใส่อันนึง อ้าวเร็วแท้ โอ้ยจะเร็วพูดดอกเว้ยนี่ นี่ครับผม นี่ ครับผมพี่น้อง ได้มาเพิ่มอีกแล้วครับนี่เบิ่งเอาครับผมนี่ <laughs> ลูกเต่าหน้ามากครับผม อาจจึงครับผม ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับด้วย คือเหม็นเน่าคือยังหอยตายแต่เนาะบาดนี้ สงสัยเก็บได้หอยตายน้ำครับผมพี่น้อง อืมเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับผม ได้หลายอยู่ครับ เดี๋ยวจะเอาไปแช่ไว้มื้ออื่นเช้าจังสิต้มครับผม จังสิว่ากันมื้อนี้ก็คือพาพี่น้องออกมาหาเก็บหอยครับ นี่ ครับผม ได้อยู่ประมาณจัก <laughs> กาบ่ถือครับผมสี่หาโลอยู่ครับ สี่หาโลนี่คืออุ้ยหมิ่นบอกหอยครับผมต้องใส่บอกหอยจับบอกถือบอกหอยตายมาลูกหนึ่งครับผม <laughs> เคยได้ยินแต่สุภาษิตว่าปลาตายตัวเดียวเน่าเบิดของครับ แต่อันนี้บ่แม่นครับผม หอยเน่าหอยตายตัวหนึ่งเน่าเบิดถุงครับผม <laughs> ปุ่น ลูกเต้าหน้าครับผม กับลูกสอสอครับอยู่ข้างผุนครับผม ปุ่น เห็นไฟริบรี่ริบรี่กันอยู่ผุนครับ <laughs>